Happy birthday to บีม to บีม <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOFit&fun คลิปนี้พี่โจมาชวนทุกคน birthday น้องบีมกันนะคะ ขอให้น้องบีมแข็งแรงแข็งแรงสวยๆรวยๆ และมีความสุขมากๆจ้า อ่ะ สดๆร้อนๆจากฮ่องกงนะคะ สาวไทยจบแมตช์สุดท้ายประเดิมกับสาวเยอรมันไปแบบงงๆ คนดูงงอ่ะนะอ่ะสาวไทยนะคะ ตกม้าตายบอลแรกทุกคนออกนำไปตั้งเยอะ แต่แพ้เป็นไปได้ยังไง ผลการแข่งขันแมตช์สุดท้ายของสาวไทยในศึก vnl สองพันยี่สิบสี่ สนามสามฮ่องกง เจอตัวแล้วเจ้าแม่ไหลหลัง จะเป็นใครนั้นติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOFit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บเซตที่หนึ่งเปิดมานะคะ มาอีกแล้วครับท่านลูกนี้ ไอ้จิ้มหยอดพาบอลเนี่ยทำไมไม่เป่าสักทีนะคะ เขาก็ได้แต้มไปนะคะ แล้วเราก็รุกจากแดนหลังได้แต้มสามเมตรไปจากน้องเพียว ตีบล็อกนะคะ แตกไปเลยนะคะหกต่อแปด เราตามอยู่ในช่วงต้นเซตเนี่ยก็ไล่ๆกันอยู่นะคะ เตยวิ่งนะคะ บุ๋มบิ๋มบีแทรกโอ้โหสวยมากนะคะ ตีลงไปเจ็ดต่อเก้าแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้ว บีมนะคะ น้องบีมตีบอลแก้สวยมาก ใส่บล็อกกระชอกไปอีกฝั่งหนึ่งเลยทุกคน เราตามอยู่เก้าต่อสิบนะคะ และเราก็เปลี่ยนเอาน้องสองลงมานะคะ ในแต้มที่ สิบเอ็ด สิบห้า นะคะ รับเองตีเองไปเลยดีครับสำหรับน้องสองนะคะ ได้แต้มมา และแล้วเขาก็ส่งเจ๊โซเซล ก็ตีไหลหลังยาวนำออกไปอีกเป็น สิบหกต่อสิบสอง นะคะ เขาเริ่มนำเราหลายแต้มและน้องชมพู่มาแววมาแววทุกคน น้องชมพู่ก็เล่นบอลจังหวะสองทำให้เราได้แต้มตามขึ้นไปเป็น สิบหกต่อสิบสาม นะคะ และเขาก็อ่านบอลขาดมากเลยนะคะ คือเหมือนแบบเขาเตรียมตัวมาดีมากอะ่ะ มาจับบอลเร็วของเราได้นะคะ น้องชมพู่ก็เซตมือเดียวนะคะ เตยใส่ไปติดบล็อกเขา สาวเยอะก็เลยนำไปเป็น สิบแปดต่อสิบสี่ นะคะ เราก็เปลี่ยนเอาน้องโมเมกับน้องนุ้งนิกลงมานะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าสาม คือบอลแรกของเราเนี่ยไม่ดีเลยอะทุกคน คือบอลแรกแหกแตกกระเชิงนะคะ เขาก็แบบเสิร์ฟวางมุมหนักๆไปอีกได้แต้มนำขึ้นไปอีกเป็น ยี่สิบต่อสิบสี่ และเขาก็แบบเสิร์ฟที่เดิมเลยฮะ น้องสองของเรานะคะ ขนาดคนที่รับบอลชัวร์ๆนี่นะ โดนเสิร์ฟจี้เสียนะคะ เขาก็นำออกไปเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเอาน้องเพียวลงมานะคะ แล้วเราก็ตีติดบล็อกเขาอีกโอแม่เจ้า หัวเสาของเรานะคะ น้องบุ๋มบิ๋ม ปรากฏว่าแต้มเขาก็นำไปเป็น ยี่สิบสองต่อสิบสี่ โอ้โห บอลสั้นกับไหลหลังเรานี่คะ คือไม่ได้ทำงานเลยค่ะ คือแล้วก็เจ๊ไวเซลอะไรของเขาเนี่ย โอ้โห แบบว่าบอกได้เลยนะคะ ว่าตีแบบ สุดๆเลยนะคะนอกจากตีแล้วยังบล็อกน้องเตยเราขาดคืออ่านบล็อกเราขาดอ่ะบอลบอลเร็วบอลสั้นเรานี่ไม่ได้ทำงานเลยนะคะเปลี่ยนเอาน้องไก่ลงมานะคะวิ่งบอลเร็วปรากฏว่าได้แต้มนะคะตีบอล X ลงไปแบบสวยๆแต้มเราตามขึ้นมาเป็น สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะคะแล้วก็โอ้โหแรลลี่กันแบบว่า super rally เลยนะจบที่เราบล็อกรูดลงมาฝั่งเรานะคะเซตนี้นะคะก็จบไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะคะทุกคนเราจะไปพักกันสักครู่ครับแฮะไม่ใช่ไม่ใช่คือเซตเนี้ยคือเรียกได้ว่าเขาอ่านบอลเราขาดมากเลยเราตีทะลุเขาไม่ได้แล้วเขาบอลเข้าบอลเก็บดีมากบอลสั้นเราจับเจสโซไวเซลอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะครับทุกคนอ่ะมาดูกันในเซตที่สองอะนะคะคือเซตเนี้ยเราเอาไก่ลงยาวมาเลยนะแล้วก็น้องนุกนิกนะคะก็เปิดบอลหัวเสาไปเรานำไปหนึ่งต่อศูนย์นะคะแล้วก็สาวเตยของเราสาวเยอรมันตีออกเราก็ได้แต้มมาอีกสองต่อศูนย์ไทยนำอยู่ตอนนี้มาดีแล้วมาดีแล้วนะคะสามศูนย์อีกเราก็นำอีกนะคะทุกคนเพราะว่าเขาตีใส่บล็อกเรานะคะแล้วก็ลูดลงไปนะคะก็เลยเป็นของเขาหนึ่งต่อสามแต่ว่าบีมเนี่ยตีบอลแบบว่าแก้ได้สวยมากๆเลยนะคะเรานำเยอะมากเริ่มนำเยอะขึ้นหกต่อหนึ่งแล้วนะทุกคนเซตนี้เราเริ่มที่จะเริ่มรับบอลตบเขาได้คือเราบล็อกเขาไม่อยู่อะแต่ว่าเรารับบอลตบเขาเริ่มได้และเราก็เลยเปิดบอลรุกกลับไปได้นะคะแต่เราจะตีบอลแก้สามเมตรเนี่ยได้แต้มซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเราตีหัวเสากับบีหลังเนี่ยเราจะเสียแต้มนะคะเรายกบอลแก้หัวเสาไปบุ๋มบิ่มนะโอ้น้องบุ๋มบิ่มก็พยายามมากเลยตีหนักมากเลยนะคะลูกนี้กระชอกออกไปหลังเลยนะใส่บล็อกเขาเลยนะหกต่อหนึ่งนะคะเขาต้องขอ time out อ่ะคิดดูทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าแบบสวยมากลูกนี้นะคะแล้วเราก็นำอยู่เยอะเขาก็แบบไหลยาวมาพอเขาเปลี่ยน time out ปั๊บลงมาเขาก็ไหลยาวตีฉีกได้แต้มไปเลยตามมาเป็นสองต่อหกนะคะแล้วเขาก็แบบเสิร์ฟติดเน็ตเน่เราก็เลยนำขึ้นไปอีกเป็นเจ็ดต่อสามนะคะโอ้โหทุกคนเรานำอยู่เรานำอยู่นะคะแล้วก็ลูกนี้สวยมากๆเลยนะคะบอลแรกเราไม่เราเข้าแบบใกล้จะชิดเน็ตแล้วว่าน้องชมพู่หันหน้าเข้าตะข่ายแล้วก็เซตบอลสั้นหลังให้น้องไก่ตีลงไปเราสวยงามเรานำขึ้นไปเป็นเก้าต่อสามทุกคนสุดยอดเลยนะคะเรานำหกลูกอ่ะนี่คิดดูดินะคะแล้วเรารับรับตบเขาได้อีกบอลแรลลี่เขาก็ตีแก้สามเมตรมานะคะเป็นดีของเขาแต่ว่าเราก็ยังนำอยู่นะคะเป็นเก้าต่อสี่นะคะและแล้วทับ X ของเราก็ทำงานนี่ต้องชมน้องไก่นะคะเพราะว่าวิ่งบอล X ทำให้เพื่อนได้ตีทับ X อะนะคะก็ได้แต้มไปเขาเสิร์ฟออกอีกอ่ะเราก็ได้แต้มอีกนะคะเซตนี้เนี่ยโอ้โหเรานำแบบสิบเอ็ดต่อห้าเลยนะทุกคนแล้วมาอีกแล้วครับท่านเจไวเซลอีกแล้ว บอลเข้าปั๊บวิ่งสั้นทันทีนะคะทำแต้มตามขึ้นมาเป็นหกต่อสิบเอ็ดแล้วนะคะทุกคนบุ๋มบิ๋มเราก็ใส่เพียวก็ใส่คือปล่อยบอลแบบว่าดีมากๆเลยนะคะน้องก็ตีแก้ได้แต่กลับปรากฏว่าบอลแรกเราไม่ได้อีกแล้วทุกคนบอลหล่นตุ๊บตรงกลางนะคะเขาตามขึ้นมาเป็นแปดสิบเอ็ดเขาก็ตีใส่บล็อกเรากลายเป็นเก้าสิบเอ็ดโอ้โหแบบว่าคือเขายกสูงๆอ่ะแล้วเขาก็ตีแบบใส่เลยอะค่ะแล้วเขาบอลเข้าปั๊บเขาก็ตีสั้นนะคะคือเขาไล่มาเป็นสิบต่อสิบสองทุกคนเราคือบอลนิ่งเลยหยุดเลยนะคะแล้วบีแทรกของบุ๋มบิ่มก็ทำแต้มให้เป็นสิบสามต่อสิบและแล้วพาบอลทุกคนเป่าแล้วกรรมการขอบคุณครับในที่สุดนะคะเราก็ได้เป่าพาบอลไปเรานำไปเป็นสิบห้าต่อสิบเอ็ดนะคะน้องบุ๋มบิ๋มก็ตีบีหลังไปแบบสวยงามเรานำขึ้นไปเป็นสิบหกต่อสิบสองเซตนี้แหละเซตนี้แหละเสิร์ฟ ace ไปอีกเลยนะคะสิบเจ็ดต่อสิบสองทุกคนและเขาก็ตีสูงมากไหลหลังลูกนี้นะคะเขาตีลงเส้นเลยครับท่านผู้ชมนะคะตามขึ้นมาเป็นสิบสามต่อสิบเจ็ดนะคะตามตามมาแล้วคือเป็นการลองที่แบบว่าดีมากๆเลยนะคะน้องแป้นเข้ามารองบอลนะคะแล้วบีมก็ตีบอลใส่เข้าไปนะคะเจ้าแม่ตีบอลแก้ของเรานี่ได้แต้มด้วยนะสิบแปดต่อสิบสามทุกคนเรายังนำอยู่และสาวไทยเรานะคะก็รับบอลแรกเข้าเน็ตโอ้กอดมันเริ่มเป๋แล้วเนี่ยเขาก็เลยตามขึ้นมาเป็นสิบห้าต่อสิบแปดและผู้ตัดสินอยู่ดีก็เป่าโฟบอลก็คือเป่าสี่บอลนะคะแต้มที่เปลี่ยนคือแต้มจุดเปลี่ยนเลยอันนี้พอผู้ตัดสินเป่าปั๊บเราก็ช็อตแล้วแล้วน้องๆนะคะแนนเนินก็เดินเข้าไปแบบไม่สี่ไม่สี่ให้นะผู้ตัดสินก็นับ one two three four แล้วก็ no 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 ขนาดเราขอ challenge นะคะเขาก็ไม่ให้นะผู้ตัดสินก็ยังตัดสินใจไม่ไม่ไม่ no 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 one two three four อะไรเงี้ยโอ้โหคือแบบเราก็ยืนยันว่าไม่ไม่ four ไม่ four นะคะก็กลายเป็นสิบหกต่อสิบแปดเขาก็ตามมาแล้วนะคะแล้วก็ super super rally แต่ว่าเราตายคือบอลแรลลี่นี่คือเขาเก็บเขาเล่นเขาไล่บอลแบบโอ้โหไม่ปล่อยบอลตกเลยอะแต่เราอะตายเองนะคะคือตายบอลแบบเขาแก้มาเคาะกลางเงี้ยเราก็เข้าไม่ทันแต้มเท่ากันแล้วทุกคนสิบเก้า สิบเก้าที่พี่โจบอกว่าคือแบบเนี่ยนำเข้าไปตั้งเยอะอะแต่แพ้มันเป็นไปได้ไงอะ what it did did it the book และเรานะคะก็ตีสามเมตรออกอีกบ้าบอเนี่ยสาวเยอนำและลูกเนี้ยนำเลยเป็นสิบเก้าต่อยี่สิบเลยเขานำไปเลยแล้วเราก็เปลี่ยนเอาโมเมกับนุกนิกลงมาใหม่นะคะเป็นหน้าสามนะบอลก็แรลลี่อีกเราก็ตีติดบล็อกเราก็เก็บไม่ได้เขาก็ขึ้นนำเป็นสิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ดนุกนิกก็แบบว่าโอ้โหพอลงมานะคะก็จ่ายสั้นหลังพี่แนนอ่ะน้องกล้าจ่ายลูกนี้สวยมากเราตามขึ้นไปเป็นยี่สิบ สิบเอ็ดนะคะเราเปลี่ยนยูฟ่าลงมาแล้ว ยี่สิบ สิบเอ็ด ยูฟ่าก็แก้ไขบอลดีมากเลยกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด เท่ากัน โอ้ทุกคนเยอรมันนี่ต้องแบบว่าขอ challenge เลยอะว่าพี่แนนของเรานะคะหยอดโดนเน็ตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแนนบอกไม่โดนไม่โดนไม่โดนบล็อกอยู่ไม่โดนไม่โดนอ่ะยูฟ่าเสิร์ฟต่อนะคะเสิร์ฟ ace ไปเลยน้องยูฟ่าปรากฏว่าเขาเปิดบอลเร็วนะคะให้เจไวเซลอีกแล้วทุกคนตีขาดฝังๆไปเลย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เขานำเราแล้วนะแล้วเขาก็ตีหัวเสาฉีกได้แต้มไปอีก ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม ตอนนี้เราตายอยู่ตรง ยี่สิบเอ็ด แล้วนะเราแบบว่าโอ้โหเรียกได้ว่าแบบคือตามเขาแล้วตอนเนี้ยคือแลกบอลสั้นกับเขาไม่ได้เลยอ่ะบอลเข้าปั๊บเขาตีสั้นทันทีเลยอ่ะทุกคนแล้วเขาก็ขึ้นไปแท่นรอและ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่ นะคะแล้วเขาก็เสิร์ฟใส่ลิฟต์ของเราปิดเซตไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สาวเยอก็ขึ้นนำสาวไทยเป็น สองต่อศูนย์ เซตทุกคนเออเสียดายจุงเซตที่สามมาแล้วเซตแห่งความหวังเอาละเซตนี้แหละเราก็เอาหน้ายูฟ่าลงมาเสิร์ฟเลยนะคะยูฟ่าเสิร์ฟ ace เลยนี่เลยหนึ่งศูนย์สองศูนย์น้องบุ๋มบิ๋มตีแก้ไปได้อีกเป็นสามต่อศูนย์อีกเอาละสิเอาละสิเซตนี้นะคะเอาเอานะคะแต่แต้มก็สูสีนะเขาก็ตีบอลหัวเสาลงเน่งๆเราบล็อกเขาไม่ได้เลยเกมบล็อกเราไม่ได้เลยนะคะวันนี้นะคะก็ตามเป็นแต้มห้าต่อห้าบุ๋มบิ๋มก็ตีแก้ออกไปอีกอ่าเซตนี้เขาก็จับบล็อกเราได้นะคะหกต่อห้าเขาก็แบบเสิร์ฟเสียกลายเป็นหกต่อหกเขามีเสิร์ฟเสียเยอะนะคะแต่เขาก็เสิร์ฟ ace ด้วยนะคะแล้วก็เจ้าแม่ตีบอลแก้ของเราน้องบีมก็ตีได้แต้มอีกกลายเป็นเจ็ดต่อแปดน้องซิกรอตก็ตีบอลแก้มานะคะแต้มเท่ากันเป็นแปดต่อแปดอ่ะแต่เราก็ไม่ยอมเราตีไม่ผ่านบล็อกเขาเลยอ่ะไม่ยอมยังไงก็ตีไม่ผ่านเป็นสิบเอ็ดต่อแปดแล้วก็แต้มเขานำแล้วสิบสองต่อแปดเขาเสิร์ฟพลิกเน็ตลงไปอีกโอ ace อีกบ้าบอคือแบบว่าเราก็เลยเปลี่ยนน้องเนยลงมานะคะน้องไวเจ๊ไวเซลนี่เรียกว่าบอลสั้นนี่เราจับเขาไม่ได้เลยอ่ะตีตีแก้ทีไรยกไวเซลเลยอ่ะสิบสามต่อแปดนะคะเราปิดบอลสั้นเจ๊คนนี้ไม่อยู่จริงๆคือแบบแบบโอ้โหตีเที่ยวตีเมื่อไหร่ก็ได้แต้มนะคะแล้วก็ลากยาวเลยทีนี้หมายถึงแบบเขานำเรายาวเลยอะนะแล้วเขาก็เสิร์ฟเสียเองแล้วก็เนี่ย สิบสามต่อเก้าแต้มนะคะแล้วเขาก็จ่ายบอลสั้นเจไวเซลอีกแล้วทุกคนโอ้ยบ้าบอจ่ายสูงสูงแล้วก็ตีลงอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆเน่งๆเลยนะคะสิบสี่ต่อเก้าสาวไทยก็เก็บบอลไม่ได้ด้วยแล้วบอลเนี่ยมันก็ขุกขิกฉุกขิกอะไรเนี่ยสุดท้ายก็ฆ่าไม่ตายเราตายเองอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะก็คือเสียแบบอย่างเช่นเสียลูก under แก้ คือแค่ under แก้เราก็เสียคิดดู แล้วก็ยังคงเป็นบอลสั้นที่เจไวเซลเขาตีเนี่ยตบผ่าบล็อกลงมา แต้มเขานำเราไปเป็น สิบเจ็ดต่อเก้า เลยน้องชมพู่เปลี่ยนลงมาเราก็ เปลี่ยนเสิร์ฟได้มานะคะ โมเมหลอกอ่าหยอดหลังบล็อกไปได้แต้ม น้องบุ๋มบิ๋มนะก็ตีบอลแก้หัวเสาบิดฉีกโอ้ลูกนี้สวย ลงไปเป็นตามไปเป็น สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด แล้วก็บอลเร็วนะคะ อีกแล้วครับท่าน สิบแปดต่อสิบเอ็ด คงไม่ต้องบอกว่าใครอะนะ แล้วก็แรลลี่อีกเขาเก็บบอลดีมากช่วยกันเล่นแล้วก็ต่อบอลดีมาก ไหลหลังน้องไก่มาแล้ว ได้ทำแต้มตามขึ้นไปเป็น สิบแปดต่อสิบสอง นะคะ สิบเก้าต่อสิบสอง เราก็เลยขอ time out เขาเปลี่ยนหน้าสามลงมาเขาเปลี่ยนผู้เล่นตัวสำรองเขาลงมาเลยนะคะเขาเปลี่ยนตัวเซตลงมาด้วยนะคะ เราเนี่ยเปลี่ยน เราเปลี่ยนเสิร์ฟมาได้เป็น สิบเก้าต่อสิบสาม นะคะ แล้วไมเออร์ก็ตีหัวเสาฉีกแรงๆนำไปเป็น ยี่สิบต่อสิบสาม นะคะ ของเราบุ๋มบิ๋มก็ได้แบบโค้งหลังสวยๆ ตีตามไปอีกเป็น ยี่สิบ สิบสี่ ทุกคน ปรากฏว่าผู้ตัดสินเอาอีกแล้ว อ๋อ เป่าโซเซลโดนเน็ต โอเค เราได้นะ ยี่สิบต่อสิบห้า เอาละตามขึ้นไปตามขึ้นไป และสาวเยอก็ตีแก้ ติดเน็ตอีก อ่า แต้ม สิบหก มาแล้ว ยี่สิบ สิบหก นะคะ เขาก็เลยต้องเขาขอ challenge block touch ด้วยนะ บ้าบอ เราไม่ได้โดนจักหน่อยนะคะ ก็ ก็เป็นยี่ อ่า ยี่สิบต่อสิบหก นะคะ เราตามอยู่ แล้วเขาก็ตีอัดบล็อกเราลงไป ยี่สิบเอ็ด แต้มขึ้นไปแล้วนะคะ สาวไทยเปิดบอลทับ X ของยูฟ่านะคะ ลงไปแบบสวยงาม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ตามขึ้นไปแล้ว บอลสั้นเรารับได้อีก เขาใส่บอลสั้นยิงแบบย้ำเข้ามาอีกตายพอดี สั้นแรกเรารับได้ สั้นที่สองตาย ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ด นะคะ เจไวเซลคนเดิมนั่นแหละ คนเดียวเนี่ยทำไป สิบแปด คะแนนแล้วเนี่ย แล้วเขาก็แบบว่าเสิร์ฟดีมากๆเลยนะ เขาแลกเสิร์ฟพี่โจบอกแล้ว เขาเสิร์ฟมุมตรงจี้มาเรารับไม่ได้นะ ออกนะคะ คือเขาก็แบบดำขึ้นไปเป็น ยี่สิบสามต่อสิบเจ็ด นะคะ เราเปลี่ยนน้องสองลงมา แล้วก็บุ๋มบิ๋มก็ตี สาม เมตรหลังอัดลงไปลูกนี้สวยมาก เราตามไปเป็น สิบแปดต่อยี่สิบสาม แล้วทุกคน โมเมเสิร์ฟปั๊บเขารับบอลล้นมาน้องไก่ก็ thank you ตีลงไปแบบสะใจนะคะ ตามขึ้นไปเป็น สิบเก้าต่อยี่สิบสาม แล้ว ตามไปตามไป โมเมเสิร์ฟต่อเจไวเซลมาอีกแล้ว ใส่บอลสั้นเน่งเน่งทุกคน แล้วก็เป็น match point ของสาวเยอรมันนะคะ ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า แล้วก็น้องไก่นะคะ ไหลหลังตีเข้าไป ตามขึ้นไปเป็น ยี่สิบต่อยี่สิบสี่ โอ้โอ้ยแบบหวาดเสียวหัวใจจะวาย แล้วน้องสองนะคะก็เสิร์ฟเข้าไปนะคะ ใส่หัวเสาเขาตีสบายๆ จบเขาเอาชนะเราไปได้ในเซตนี้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สรุปคือ เขาอ่านบอลตีเราขาดเลย จับบอลสูตรเราได้ด้วย เขาเสิร์ฟหนักเสิร์ฟจี้ เขายอมแลกเสิร์ฟ เสิร์ฟออกเป็นออก เสิร์ฟติดเป็นติด เสิร์ฟพลิกเน็ตลงมาก็ได้แต้มกลายเป็นเสิร์ฟ ace ไป เพราะว่าเขารู้ว่าบอลแรกเราไม่เข้า สังเกตทุกทีมเลยจะเสิร์ฟจี้เสิร์ฟอัดเราเลยนะคะ คืออาวุธเราก็จะไม่มี ถ้าบอลแรกเราไม่เข้า อาวุธเราไม่มีใด ๆ อะไรทั้งนั้น ขนาดน้องชมพู่ลงไปบอลไม่เข้ายัดได้ วันนี้เราก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องยกหัวเสาบีหลังซึ่งสู้บล็อกเขาไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ นอกจากแก้เป็น สาม เมตร หรืออะไรก็แล้วแต่นะอ่ะนอกนั้นนะคะ เราตีไม่ผ่านบล็อกเขาแน่นอน เราจับบอลสั้นเขาก็ไม่ได้ด้วยนะคะ วันนี้โดยเฉพาะเจไวเซลเนี่ย โอ้โห จับไม่ได้เลยสักลูกอะนะ คือใจหายใจหายนะคะ แล้วก็สรุปบอลแรกเราเนี่ยสำคัญมากนะคะ บอลแรกเราไม่เข้าสูตรเราก็ไม่มีสำหรับทีมไทยนะคะ แต่วันนี้นะคะน้องๆเล่นดีมากๆเลยนะ คือแบบว่ามีแบบสู้กันเต็มที่แล้วล่ะ แต่ว่าพี่โจแอบสังเกตอะหรือว่า เอฟ ซี แล้วแฟนๆทุกคนสังเกตเหมือนพี่โจไหม พี่โจว่าเด็กๆดูล้าๆนะ หรือหรือแบบ drop drop อะค่ะ เหมือนจอบอะกรอบอะถ้าเป็นภาษานักกีฬาก็จะบอกว่าคือแบบกรอบแล้วว่า คือตอนนี้แข่งเจอแมตช์ใหญ่ๆ แข่งบี้กับคนตัวสูงใหญ่มาตลอดเลยนะคะ พี่โจว่าสมรรถภาพร่างกายตอนนี้เนี่ยคือมีปัญหาละน่าจะมีปัญหานะคะ มันจะดูอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยไม่เป็นไปได้อย่างใจแล้วนะ พี่โจเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยอยากจะชนะอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันแบบร่างกายไม่ขยับอะขาตายอะขาตาย การเคลื่อนที่หรือว่าการแบบ speed ต้นนะคะ มันก็ไม่ได้ดังใจแล้วอะคะมันก็หายไปนะคะ รีฟง reflex อะไรก็แล้วแต่อะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ คือกลับมาเดี๋ยวพอน้องๆแข่งเสร็จเนี่ยคิดว่าน้องๆก็คงจะเดินทางกลับประเทศไทย ก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีเวลาพักนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาม วัน ยี่สิบ เด็กๆก็จะต้องแข่งต่อนะคะ ก็ขอให้เด็กๆนะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายตัวเองนะคะ กินดีๆนะคะ นอนดีๆ พักผ่อนดีๆนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบ เจอกันนะทุกคน ก็กอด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 ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ ต่อไปก็ วี เอ็น แอล Final ประเทศไทยนะคะทุกคน ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี แล้วก็แฟนๆ ทุกคนด้วยนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนพี่โจมานะคะ ไทยแลนด์ก็มาดิครับ